คู่มือก่อน
ครับผมวันนี้ผมจะพามาชม รถรุ่นเก่านะครับ นี่จะเป็นรถ ยี่ห้อ Isuzu นะครับผม เป็น TL ครับ เป็น TL รุ่นเกือบรุ่นแรก ๆ เลยนะครับ ที่ยังคงใช้งานได้นะครับผม ครับเรา มาชมกันเลยครับ นี่นะครับ เป็น Isuzu L นะครับ TL 74 แรงนะครับ ดูสภาพภายนอกก่อนนะครับ หน้าแบบนี้หัวแบบนี้ผมก็จำไม่ได้ครับว่าเขาเรียกหัวอะไรนะครับ นี่ครับผม
เนี่ย
ยังคงใช้งานได้นะครับ
ยัง ได้ประมาณ
ดูกระบะครับ
ไอ้บอกว่า วันนี้ก็เมย์ก็มาฮอแล้วว่า เนี่ย
นี่จะเป็น แชสซีนะครับผม แชสซีก็ยังสภาพดีนะครับ
เป็นรถเข้าไป เอาทะเบียนไปเฮ็ดรถดำไปแล้ว
ยังคงใช้งานได้อยู่นะครับผม
รุ่นนี้เท่าไหร่ โอ้ อยู่คนแก่มันซื้อนะ
นี่จะเป็น ฝาท้ายครับ
รออัน รุ่น
ฝาท้ายก็จะมีผุนะครับผม
หรือเรื่อง
ตามกาลเวลาครับ
มาเฮ็ดมาก็ ใส่รถ สไลด์เฮ็ดรถสไลด์
นี่จะเป็นช่วงล่างนะครับ
ช่วงล่างก็เล่นแล้ว
ผุหมดแล้วครับ
ไปรับยาง
เนื่องจาก ขนขี้ยางนะครับ โดนน้ำกรดครับผม แหนบจะอยู่
ซื้อทะเบียน
ใต้เพลานะครับ รุ่นนี้ครับ
เสียงโป่ง
แหนบจะไม่ อยู่บนเพลานะครับ
ชิ้นส่วนสีโป่ง
นี่ครับ
รถด้านท้าย
วิ่งมาไม่รู้กี่กิโลแล้วครับ3 ล้านแล้วมั้ง <laughs> นี่จะเป็นห้องโดยสารนะครับ
รุ่นแรก
LTL นะครับผม
นี่นะรถใต้แดนใต้เดือ
รถโดยสารเก่าบ่
รุ่นแรก
นี่จะเป็นเครื่องเดิมนะครับ
ขาดนะ
เครื่องจะเป็น C190 74 แรงครับผม เป็นปั๊มเลี้ยงนะครับ ไม่ใช่ปั๊มแบบ ดับไฟฟ้านะครับ
เกียร์ก็บ่มีเกียร์ก็บ่
เป็น ดึง
ลองหาคันเกียร์ดูมันอยู่ได้
นี่ไหมครับเกียร์พวงมาลัยนะครับผม นี่ เรามาฟังเสียงครับ ยัง สตาร์ทติดไหมครับ
เอาหัวกับ บ่ได้ นั่นดูแล้ว
ต้องเผาหัว ครับ สัก2 ครั้งครับ
บุยันมากัดมึงเอ้ยยางรอ
เอานานๆนะ หมอ
จอดนานครับ
เข้าไปนั้นครับ ไอ้เข้าไปทางโค้ง
นะครับ
สบาย
เสียงนิ่มๆครับผม ดูสภาพครับ มีกระปุกหมดแล้วครับผม เสียงยังคงนิ่มๆนะครับผม สามารถใช้งานได้นะครับผม เป็นกระบะเปิด3ด้านนะครับ
ต่อเดี๋ยวเขาเดินต่อ
ขนขี้ยางนะ วิธีดับก็ดับอย่างนี้นะครับผม นี่ครับแบบดึงดับนะครับ ไม่ได้ใช่สวิตช์นะครับผม มาดูภาษีครับ ภาษียังเป็นปัจจุบันนะครับผม ก็คลิปนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้ครับผม ไว้เราตาม คันต่อไปครับผม